สวัสดีครับ เราโจ้ Paikajoe นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวที่น้ำตกจังหวัดนครนายก จะไปน้ำตกที่ไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทาง เดินไปที่น้ำตกนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกที่ไหนเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ
น้ำเหมือนกันใช่ไหมคะ
น้ำเปล่าเท่าไหร่ครับ
บาทค่ะ
ครับขวดหนึ่งครับ น้องครับพี่ถามหน่อย น้ำตกสลัดไดไปทางไหนอะ เดินขึ้นไปทางนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค ขอบคุณครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่น้ำตกสลัดไดกันนะครับ ไประยะทางจะไกลแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไป ตะกี้นะครับ เจอพี่แก พี่ที่เดินผ่านมาตะกี้ เขาบอกว่ายังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ ตอนนี้ ไป ไปกันต่อ ไป เราไปลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ เกือบได้ครึ่งทางละ
เป็นเจ็ดสิบครับ
ครับ ในระหว่างทางนะครับ ก็จะมีเพียงหนึ่งร้านเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้พกน้ำมานะครับ ก็สามารถซื้อที่จุดตรงนี้ได้นะครับ นี่เป็นทริปเดินไปน้ำตกครั้งแรกนะครับ ที่ ระยะทางแม่ง เอาเรื่องอยู่สำหรับเรานะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ว่าน้ำตกจะสวยแค่ไหน โอ้ ทุกคน ทางค่อนข้างลาดชันมากเลย ได้ยินเสียงน้ำตกไหมครับ และในที่สุดนะครับ เราก็ถึงน้ำตกกันนะครับ อยากจะบอกว่าน้ำตกสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ชุ่มฉ่ำเอามากๆเลยนะครับ ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย